สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายมากินข้าว กินข้าวกับนึ่งปลา นึ่งปลาแล้วก็ขนมจีน แล้วก็มียำตีนไก่ยำเล็บมือนาง มามามาพี่น้อง นึ่งปลานึ่งผัก จิ้มแจ่ว กินกับข้าวปุ้น กินกับข้าวปุ้นด้วยพี่น้อง นึ่งผัก ปลานิล มันจะติดข้าวปุ้น นึ่งผักเนี่ย มะเขือ เห็นบ่เนาะเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นเล็บมือนาง ยำตีนไก่ ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนหรือว่า ข้าวปุ้น กินกับปลา ใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใช้มือ เอาไปจ้ำกับแจ่ว น้ำปลาร้าสาวข่อยก็มีพี่น้อง แต่ว่าข่อยกินกับผักก่อน ข้าวเช้า ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ผักมันมีหน่อยพี่น้อง ซื้อเขามา ข่อยบ่ได้นึ่งเองดอก ซื้อเขามา มันไม่เหมือนนึ่งเองใช่ไหม นึ่งเองมันจะ ผักกินเท่าไหร่ก็ได้ ขนมจีนกระจาดเนี่ย ขนมจีนตะกร้านึง ขนมเส้นตะกร้านึง ยำเท้าไก่ ยำเท้าไก่พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยำเท้าไก่ แล้วก็อันนี้ เป็นปลานึ่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแก้วหน่อยเด้อ ไปก่อนเด้อจ้า อิ่มแล้ว บ๊ายบาย